ขอคารวะฮูหยินเสวียนมู่โพ ฝ่าบาทได้ข้านำอ๋องน้อยเข้าสู่เมืองหลวงและจะให้ประทับอยู่ที่เรือนของฝ่าบาทซึ่งทุกวันจะมีการพาไปรับไปส่งที่สถาบันหลวงอย่างปลอดภัยฮูหยินไม่ต้องเป็นห่วงไปล่อ ขันทีคนสนิทขององค์ชายห้าหนิงเจิ้ง เช่นนั้นก็ขอบคุณฝ่าบาทแล้วท่านขันทีหากมีเวลาสักหน่อยข้าจะเตรียมของบางอย่างให้ท่านกลับสู่เมืองหลวงด้วย มิต้องหรอกทำเช่นนี้ฝ่าบาทจะไม่สมพระทัยเจ้านะ แต่ทั้งหมดนี้เป็นของไม่มีค่าอะไรยังไงก็เก็บมันไว้เถอะ ของต่างๆในนี้เช่นสบู่ที่ถูกจัดเตรียมมาไว้แชมพูน้ำหอมและมาร์กหน้า ขอบคุณฮูหยินมากเป็นข้าที่ไร้เกียรติไม่ฟังคำสั่งท่านมากเกินไป ที่ไหนกันเล่า ของพวกนี้ภรรยาของหนิงเจิ้งจะต้องชอบมากแน่ๆและนี่จะช่วยสร้างความสัมพันธ์กับคนที่อยู่รอบๆได้อีกด้วย อาเหวิงช่วงนี้ฝ่าบาทดูลำบากใจมากหรือเปล่าหนิงเจิ้งหลังจากได้ช่วยส่งเงินให้แก่เรือนเสวียนมู่โพ่ด้วยเหรียญทองเพียงเล็กน้อยแต่เขาก็ถูกเส้นหลานตบหน้าด้วย800,000เหรียญทองกว่าๆกษัตริย์ก็ทรงโกรธเกรี้ยวและสงสัยไม่ได้เลยว่าหนิงเจิ้งนั้นมีส่วนสมรู้ร่วมคิดเรื่องในครั้งนี้ที่ทำให้เรือนเสวียนมู่โพ่กลับมาปลดหนี้ได้หรือไม่ด้วยหนิงเจิ้งไม่เพียงแต่ถูกลงโทษแต่ถูกให้คุกเข่านานหลายๆครั้งทั้งยังถูกถอดออกจากตำแหน่งที่หนิงเจิ้งเป็นเสาเอกออกไปด้วยอีกซึ่งนี่ถือเป็นคำเตือนแต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายของหนิงเจิ้งเองก็ส่งคนมารับอ่องจินมู่ฉงจากเรือนสกุลจินโดยรับปากว่าจะปกป้องเป็นอย่างดี นายน้อยพวกเรานั้นแทบไม่ได้ร้องขออะไรเลยแม้จะถูกต่อว่าหรือโดนดูถูกก็ล้วนเคยชินแล้วทั้งสิ้น ขอบคุณฝ่าบาทมากหากข้าเส้นหลางเข้าไปในเมืองหลวงจะต้องไปเยี่ยมเยือนแน่ๆพูดได้ดีพูดได้ดี แต่ต้นไม้ที่สงบย่อมไม่ผิวไหวตามลมลมแรงและคลื่นที่เกาะวังหยายังไงท่านก็ต้องระวังด้วยนะ จะบอกว่ามีคนลอบเข้ามาอย่างนั้นหรือ กองกำลังทหารมากมายนับไม่ถ้วนต่างก็โลภที่เกาะวังหยาเป็นเมืองทองบางทีพวกเขาจะส่งเสียงมีดกระทบไปมาพร้อมกับเคลื่อนไหวได้ทุกที่ ขอบคุณขันทีเหวิงที่แจ้งให้ทราบด้วย ในวันที่จินมู่ฉงต้องไปที่ปากทางเข้าเรือนเสวียนมู่โพ่ ท่านแม่ไม่ต้องห่วงข้าจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่กลับมาให้ดูเอง ชงเอ๋อเจ้าอยู่ในเมืองหลวงดูแลตัวเองด้วยนะเชื่อฟังองค์ชายห้าดีๆนะ ฝ่าบาทห้าหนาร้อนรนจริงๆก็รู้อยู่ถึงเวลาเริ่มกินแล้วแท้ๆจะปล่อยให้ไหม้สักหน่อยก็ไม่สายเกินไปนี่ หมายความว่ายังไงกันขันทีของหนิงเจิ้งสมรู้ร่วมคิดหมายปองแทรกแซงกิจการตระกูลจินของพวกเราอย่างนั้นหรือ กงกงที่ท่านเอ่ยมานี่หมายความว่าอะไรงั้นหรือกำลังสาปแช่งกษัตริย์อยู่หรือเปล่า นี่สถานะเจ้าคืออะไรแค่ลูกเขยตัวน้อยๆเหตุใดถึงมีคุณสมบัติที่จะมาพูดแบบนี้กัน เจ้าพูดถึงเวลากินก็กินเร็วใครจะกินข้าวเร็วเป็นรัชทายาทหรือยังไง ยามนี้ตัวกษัตริย์ก็แก่ชรามากแล้วไม่เกิน100 ปีหรอกการที่เจ้าเอ่ยว่ากินข้าวเร็วนั้นก็หมายความว่าเจ้านั้นกำลังสาปแช่งกษัตริย์อยู่นี่ พวกเราไม่ได้จะสื่อแบบนั้นเจ้าอย่าพูดจาไร้สาระนะ แล้วเจ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้หรือไงกษัตริย์น่าย่อมมีวิจารณญาณของตนเองอยู่แน่ๆแต่ทว่าข้ากลับคิดว่าเรื่องนี้เห็นทีคงต้องทำให้ตัวกษัตริย์รับรู้แล้วละมั้ง หากคำพูดแบบนี้ล่วงรู้ถึงตัวราชาแล้วก็ถึงแม้จะไม่ถูกขับไล่ออกจากราชการแต่ก็ต้องถูกทุบตีหลายชั่วโมงจนตายไม่ก็คุกเข่าหลายชั่วโมงเป็นแน่แล้วทีนี้ตัวราชามีหรือจะเชื่อใจได้อีกกัน เส้นหลางเจ้าเดรัจฉานตัวน้อยนี่มันเป็นอสรพิษชัดๆแค่คำพูดนิดเดียวก็พลิกแพลงได้แถมยังกัดได้ทุกเมื่อถ้ามีโอกาสอีกด้วย ไปเรียกองค์ชายขึ้นรถเร็วเข้า พี่เขยเมื่อถึงเมืองหลวงข้าจะไม่ทำให้ท่านเสียหน้าแน่ท่านรอชื่อเสียงของข้าจากเมืองหลวงได้เลย เจ้าอ้วนดูแลตัวเองด้วย ท่านแม่ยังมีองค์ชายห้าคอยดูแลน้องชายอยู่ไม่ต้องกังวลไปหรอก ชงเอ๋อ เจ้าอ้วนไปแล้วแบบนี้กินนอนเล่นประจำวันก็หายไปแล้วหลังจากนี้ข้าจะแกล้งใครเนี่ย ท่านแม่ใหญ่ไม่ต้องห่วงอีกไม่นานนี้ข้าจะเข้าเมืองหลวงไปพาเจ้าอ้วนกลับมาแน่นอน เช้าวันต่อมา ฮูหยินดูแลบ้านของเราดีๆนะ เพื่อแผนของเกาะวังหยาเซินหลางก็จำเป็นต้องเดินหน้าไปเกาะวังหยาโดยการคุ้มกันของหวงเฟิงหยินมู่หลานแม้ในใจจะทนไม่ไหวอยากจะไปอยู่ข้างกายเซินหลางแต่นางก็ต้องดูแลบ้านและปกป้องเรือนเสวียนมู่โพ่เอาไว้ณเกาะวังหยา ที่นี่ไม่อนุญาตให้ใครเข้า ฮ่าฮ่าพวกเจ้าเรือนขุนนางต่างก็ไม่มีใครหน้าไหนกล้าหยุดนายน้อยทั้งนั้นลำพังทหารน้อยๆอย่างพวกเจ้ามีหรือจะทำอะไรได้ เรือนเสวียนมู่โพ่ว่าแล้วต้องไม่กล้าทำร้ายนายน้อยอย่างข้าแม้แต่เส้นผมเดียว อย่างไรผู้สนับสนุนข้าคือเมืองหนูโฉและท่านพ่อข้าก็เป็นถึงราชาโจรสลัดพวกเจ้าตระกูลจินมีแต่ต้องประจบข้าเท่านั้นแหละฮ่าฮ่าฮ่า ที่นี่คือค่ายของทหารเรือเสวียนมู่โพ่งั้นหรือเป็นค่ายทหารที่สร้างไว้ให้กับพวกเราได้ดีไม่เหลวไม่เลวเห็นที่ข้าคงต้องรับที่นี่ไว้หน่อยแล้วมั้ง ใช่แล้วรับคำสั่งสิเรือนเสวียนมู่ต้องรับแขกกันหน่อย โฉเฉียวพวกมันจะทำเกินไปแล้ว ให้พวกเขาอยู่ต่อนี่เป็นคำสั่งของนายท่านขุนนางชิ ด้วยเหตุนี้เลยทำให้โซเชียลมีความต้องการที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตัวอย่างก็ให้จินมู่หลานมาที่เกาะวังหยาคอยใช้เวลาอยู่กับเขาดื่มสุราด้วยกัน ที่เอ่ยออกมานี่คือการเสริมมิตรภาพระหว่างเรือนเสวียนมู่โพ่กับเมืองหนูโฉทำให้จินมู่หลานตกแต่งกับเขาอย่างเพลิดเพลิน พวกเจ้าว่าขุนนางจินจัวชอบฟังที่ข้าบอกไหมไปบอกเขาทีสิว่าข้าพูดอะไรไป ในขณะเดียวกันเขาก็เดินสำรวจรอบๆเกาะวังยาไปด้วย ใช้เงินและอาหารตั้งเยอะสร้างท่าเรือและค่ายทหาร แสดงว่าของที่ฝังอยู่ที่นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ มันต้องเป็นเหมืองทองแล้วล่ะ เรื่องขุนนางเสวียนมู่ใช้ทรัพยากรเยอะแบบนี้ แสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างในเรือนเสวียนมู่จะต้องย้ายมาอยู่เกาะวังหยาเป็นแน่ ที่นี่คือที่ที่เสวียนมู่พ่อให้ตายยังไงก็ไม่ให้ข้าเข้าใกล้ มันต้องเป็นเหมืองแน่นอน ดูท่าข้าคงต้องหาวิธีหน่อยแล้วล่ะ เช้าวันรุ่งขึ้นภายในเหมือง เร่งหน่อย ข้างหลังเร็วๆหน่อยสิ วันนี้ต้องคืบหน้าหน่อย เร็วเข้า โฉเฉียวปลอมตัวเป็นคนงาน เข้าไปในเหมืองง่ายจริงๆ นะนี่มัน เป็นเหมืองที่ใหญ่จริงๆ น่าตกใจมาก บอกหมายเลขเจ้ามาซะ เจ้าของหมายเลขนี่ถูกข้าจัดการไปแล้วล่ะนะ เฮ้อจินจัวเจ้าเก็บความลับไว้เยอะดีแท้ เข้าไปซะ จำไว้เวลาทำงานห้ามพูดจาพูดอะไรเด็ดขาด ภายในห้องหล่อทรายทอง บ้าน่านี่มันเป็นทรายทอง เยอะขนาดนี้เชียว นี่นะน่าจะเป็นหมื่นกว่าจินเลยด้วยซ้ำแถมทองหลอมก็มีแล้วด้วย มีตั้งหลายสิบกว่าจิน ณห้องล้างทอง ดินพวกนี้ถูกล้างออกมาเป็นทองอย่างนั้นหรือ นี่ปริมาณทองสูงเกินไปแล้ว เป็นเหมืองทองบริสุทธิ์ดีด้วย แถมยังไม่เคยมีมาก่อนเลยด้วยซ้ำ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเรือนเสวียนมู่พ่อถึงจ่าย800,000เหรียญทองได้แค่พริบตา ข้าสกุลโฉกำลังจะรวยแล้วกำลังจะรวยแล้ว เหมืองทองนี้จะต้องเป็นของข้า ห้าส่วนอะไรเล่าข้าจะเอาทั้งหมดนี่ไป ในยามเย็นเส้นหลางก็มาถึงเกาะวังยาแล้ว ตลอดหลายวันโชเชียลก็เอาแต่จัดงานเลี้ยงแทบไม่มีความสุขแต่อย่างใด ท่านพ่อตาโชเชียลมาอย่างนั้นหรือ มาที่นี่หลายวันแล้วล่ะ เพื่อสำแดงบารมียั่วยุสวรรค์โกรธเกรี้ยวไปเรื่อย และเขาไปที่เมืองบ้างแล้วหรือยัง ไปมาแล้วเห็นหมดแล้วด้วย เขาส่งนักรบกว่า10 คน ต่างก็ไปยังเมืองหนูโฉ และคิดว่าตัวเองจะทำเรื่องนี้ลับๆ แต่ก็ต้องรอให้พวกโจรสลัดพวกนี้ว่ายออกห่างจากเกาะหวังหยา หลังจากนั้นเขาน่าจะเริ่มส่งข้อมูลลับๆออกไปแน่นอน คืนนี้ให้เจ้าโฉเฉียวดื่มสักหน่อยเถอะ เลี้ยงหมูให้คุณสักพัก แล้วค่อยเชือดทิ้งไปเลย ก็คือฆ่าเขาและก็